ฐานใหม่ที่อมรินทร์ทีวีได้เพิ่มเติมมานะฮะ
โอ
โอ้ชุลมุนกันอยู่หน้าผับ
้
ผู้ชายทำร้ายผู้หญิง
เห็นใจเลยค่ะ
อ๋อ
ถ้าหากว่าน้อยเนื้อต่ำใจเพราะเขาไม่ไม่มาชนแก้วกับเราหน้าตาไม่ดีผิวหน้าไม่ดีหาของบำรุงสิ
ครับ เออ
ผลิตภัณฑ์ในการดูแลผิวหน้าเดี๋ยวนี้มีเยอะแยะแล้วของก็ดีราคาก็ถูกต้อง Swiss Lab เลยค่ะ
ถูกต้องเลยละค่ะ โอ้โห ใครได้บอกว่าอยากผิวสวยผิวใสหน้าดีนะ Swiss Lab เราได้ยินชื่อนี้กันมานานแล้วนะอาค่ะต้องบอกว่ายอดขายนะคุณผู้ชมฟาดไปแล้วกว่า
ถูก
ห้า ล้านกระปุก นี่เลยอยู่ตรงข้างๆนี้เลยมาการันตีเองด้วยนะคะ ต้อนรับอาตุ๋ยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
คือเหมือนกับก็ต้องสาธุลูกค้าอมรินทร์ทุกท่านด้วยนะคะ เพราะว่าอมรินทร์หลายที
ค่ะ
คุณผู้ชมก็ช่วยซื้อของคุณอาเยอะมาก แล้วซื้อไปหนึ่งเซตกลับมาซื้อเพิ่มสองเซตสามเซตมันก็เลยทำให้ห้าล้านกระปุกค่ะเป็นเรื่องจริงได้
อืม นี่ไง
เหมือนทุกท่านทราบว่าครีมดีคุณภาพราคาประหยัด
ค่ะ
อาต้องขายจำนวนเยอะ
อ่ะแน่นอนอยู่แล้ว
นะคะเพื่อให้มันยั่งยืนค่ะ ดังนั้นใครอยากรู้ว่า Swiss Lab ทำอะไร
อืม
ใครมีปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำนะคะ หน้าแห้งขาดความชุ่มชื่นดูแก่ดูกร้าน
โอ้
มีฝ้ามีกระนะคะ
อืม
มีฝ้าลึกฝ้าสะสมต่างๆ
ค่ะ
แล้วแต่หน้าด่างดำหมองคล้ำ
อืม
วันนี้ตั้งใจฟังคุณอานะคะปัญหาพวกนี้นะคะมีทางออกอันนี้ไงคะครีม
ค่ะ
Swiss Lab ที่บอกว่า
นี
ห้า ล้านกระปุกนะคะ
่
อยากจะมาตอกย้ำผลลัพธ์ด้วยยอดขายที่ผ่านไปแล้วเนี่ยห้าล้านกระปุกก็เกิดจากคุณผู้ชมนะคะ
โอ้โฮ
ลูกค้าทุกท่านช่วยเหลือคุณอาใช้แล้วนะคะ
ค่ะ
ไปบอกต่อไปป้ายยานะคะ กลับมาซื้อซ้ำไม่ได้จะซื้อแค่ให้ตัวเอง
อืม
ซื้อกลับไปฝากคุณแม่น้องสาวบางทีสามีใช้ตามไปด้วย
อานี่เลย
เนื่องจากว่าครีมตัวนี้ลูกค้ามักจะบอกว่าช่วยให้ผิวเนี่ยชุ่มชื่น เหมือนกับว่าเติมน้ำให้ผิวนะคะโอ้
อยู่แล้ว แล้วดู ดูหน้าคุณอาตอนนี้ถามจริงกระปุกเดียว
เออ เออ
อย่างเดียวเลยเหรอคุณอาขา
คือ day cream night cream eye cream ตัวเดียวกันใช้ได้หมดเลยค่ะ
ว้า ว
ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็นอกจากนั้นยังช่วยให้ฝ้ากระจากแดดเนี่ยจุดด่างดำทั้งหลายบนใบหน้าคุณผู้ชม
อืม
และดูจางลงนะคะทำให้หน้าโดยรวมแล้วดูกระจ่างใสขึ้น
อา ค่ะ
คุณอาพิสูจน์ผลลัพธ์แล้วนะคะ เห็นผลจริงใช้ดีจริงนะคะ จากลูกค้าจำนวนมากเลยนะคะ
อืม
กระปุกนี้สารสกัดหลักๆ ห้า ชนิดนำเข้ามาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
ค่ะ
คำว่า เอส ดับเบิลยู ไอ เอส เอส ที่เป็นชื่อแบรนด์ Swiss Lab เนี่ยนะคะ
อะฮะ
คือมันจะต้องมีส่วนประกอบที่นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์เป็นตัวส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์เกิน
อื ม
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงใช้คำว่า Swiss Lab เอส ดับเบิลยู ไอเอส เอส แบบนี้ได้
อ๋อ
แปลว่าทุกกระปุกคุณผู้ชมได้สารสกัดจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่เลย
เอาเนื้อครีมเป็นเนื้อ emulsion แบบนี้เห็นไหมคะ
ค่ะ
เกลี่ยง่ายซึมไวนะคะ ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ดีนะคะ
อืม
ไม่เหนอะหนะอาทาให้ดูอะ
เดี๋ยวนะคะ อาทาตาเลยเหรอ?
ใช่อยากให้เห็นว่าแบบว่ามัน
คุณผู้ชมแล้วทับเมกอัปเลยนะ อันนี้คือทับลงไปเลยนะ
ทับ เห็นใช่ไหมคะคุณผู้ชมค่ะอ่ เนี่ยค่ะ คืออยากจะบอกว่าแม้ว่าเราส่งตรวจกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วนะคะ ว่าปลอดภัยไม่มีสารอันตรายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ได้รับการรับรองจากสถาบัน Green Leaf นะคะว่าอ่อนโยนนะคะปลอดภัยต่อผู้บริโภคไม่ก่อให้เกิดความระคายเคือง
ค่ะ
ที่สำคัญเราได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมจากทั้งประเทศไทยและต่างประเทศ
อา
สิบเอ็ด รางวัลภายในหนึ่งปีกว่าๆนี่อาบินไปที่ฝรั่งเศสอันนี้ที่มหาวิทยาลัยคิงสตันประเทศอังกฤษ
โอ้โฮ ปรบมือเลย
อันนี้คณะกรรมการนวัตกรรมโปแลนด์ค่ะ
ค่ะ นี่เลย
ใน Beauty Award ในเมืองไทยเราก็ได้รับรางวัลเยอะนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะ นอกจากนั้นเราจะได้รางวัลจากแพลตฟอร์มอีกนะคะจากทั้ง TikTok แล้วก็ Shopee เป็นรางวัลที่มอบให้กับเรารวมแล้ว
อืม
สิบเอ็ด รางวัล
โอ้โฮ
ใช้ง่ายไม่ยุ่งยากปังมากค่ะทา
ปังเกิน ขอดูใกล้ๆ
อ่าเนี่ยเป็นไง
มันไม่เป็นขุยไม่เป็นอะไรเลยนะ มันซึมเข้าไปเลยอะค่ะ
มันไม่เป็นขุยมันซึมเข้าไปได้อย่างง่ายดายเลยค่ะคุณผู้ชมเนื้อดีมากคุณผู้ชมต้องเอาไปลองใช้นะคะพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองเพราะวันนี้โปรจึ้งมากแต่โทรให้ทันหนึ่งร้อยสายแรกนะคะฝ้าแดดฝ้าหนาฝ้าลึกฝ้าสะสมผิวหมองคล้ำหน้าแห้งเป็นขุยหน้าไม่ชุ่มชื่นหน้าดูแก่ดูกร้านนะคะให้ลองครีม
แล้วเนื้อดีมาก อืม ค่ะ นี่ ค่ะ จ้ะ เออ
Swiss Lab กระปุกนี้ค่ะ
ค่ะ
ผิวหน้าคุณผู้ชมใช้อย่างต่อเนื่องขอให้ใช้นะคะเช้าเย็น
นะ
day cream night cream eye cream เซรั่มมาสหน้าใช้อันนี้อันเดียวประหยัดคุ้มนะคะ
เอาอยู่ อืม
วันนี้มากับ Tail to Tail Shopping คุณผู้ชมเธอโทรเลยค่ะร้อยสายแรกนะคะ
นี่ ค่ะ
Swiss Lab หนึ่งกระปุกนะคะราคา หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าใครโทรมา ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือ ไลน์ at Tail to Tail เป็นหนึ่งร้อยสายแรก
ครับ
อามอบให้เลยอีกสี่กระปุกนะคะเป็นห้ากระปุกค่ะ
แรงมาก ร้อยสายแรกนะคะ
ห้ากระปุก ห้าพัน บาทจ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทโทรมานะคะส่งให้ฟรีด้วยอ่ะไม่เก็บเงินปลายเออเก็บเงินปลายทางก็ส่งให้ฟรีนะคะศูนย์
อืม เออ
สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ โทรเลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ไลน์ at tail to tail หรือสแกน คิว อาร์ code นะคะ Swiss Lab นะคะห้ากระปุก
ค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจาก ห้าพัน บาทประหยัดไปเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่าใช้จ่ายจะลดน้อยถอยลงนะคะคุณผู้ชมค่ะดูนะคะที่ที่ทาที่รอบดวงตาอามันซึมไปแล้วค่ะอ่ะแล้วเดี๋ยวให้ดูผู้ใช้จริงท่านอื่นๆนอกจากอาคุณผู้ชมค่ะหนึ่งในห้าล้านกระปุกพี่สุทธิดาอายุห้าสิบแล้วเป็นไง
อื้อฮือ จ้ะ จริง ค่ะได้เลย โอ้โฮ อา ค่ะลึกมาก
ฝ้าตรงโหนกแก้มเห็นไหมอะไรนะ
ลึกมาก ร่องลึกมาก
ร่องลึกค่ะคุณผู้ชมค่ะโหนกแก้มแล้วก็หน้าโดยรวมเนี่ยมีหมองคล้ำนะคะคุณผู้ชมค่ะใช้ไปอย่างต่อเนื่องกระปุกนึงค่ะผิวเห็นไหมเป็นไงจ๊ะ
ค่ะ โอ้โฮ อืม คนเดียวกันเหรอ?
เดียวกันดูเด็กลงเห็นไหมคะว่าฝ้าที่แก้มอะยังมีแต่จางลงไป
<chuckles> เออ แต่จางใช่
หน้าโดยรวมดูไบรท์แล้วก็ดูตึงดูใสดูเด็กขึ้นอ่ะคุณหนุ่มนะคะนะคะอายุสามสิบเก้าเป็นผู้ชายนะคะทำงานพนักงานบริษัทนะคะก่อนใช้คุณผู้ชมค่ะริ้วรอยใต้ตาดูนะคะ
นี่ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็หน้าหมองคล้ำทั่วแล้วเป็นจุดๆปื้นๆทั่วหน้าไปดูพี่หนุ่มใช้หนึ่งกระปุกเป็นยังไงจ๊ะ
ใช่เลย เนี่ย
มันเนียนขึ้นค่ะคุณผู้ชมผิวดูขาวกระจ่างใสริ้วรอยใต้ตาดูตื้นขึ้นผิวดูอิ่มฟูรูขุมขนดูชิด
อืม ค่ะ อืมอืม
ฝ้ากระของพี่เขา
จ้ะ
เห็นอยู่นะคะ แต่น้อยลงมากๆ ดูหนุ่มขึ้นมากๆใช้ให้ต่อเนื่อง
จ้ะ
หนึ่ง กระปุกค่ะแบบของพี่หนุ่ม คุณผู้ชมโทรมา คุณผู้ชมเอาไป ห้า กระปุกจ่ายแค่พันเดียวจาก ห้าพัน ให้ทัน
อืม
หนึ่งร้อย สายนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ไลน์ at tel to tel นะคะ
แรงมาก
หรือสแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะคะ
ค่ะ
หนึ่งร้อย สายแรกนะคะ ห้า กระปุกจาก ห้าพัน เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือ ไลน์ at tel to tel หรือสแกน คิว อาร์ code ตอนนี้ได้เลยค่ะ
อาค่ะ ตอนนี้เหลือ สิบสอง สายแล้วยังไงล่ะ
เหลือ
สิบสอง
เอาให้
สายแล้ว
เอาก็กดดันฉันสิ หมายความว่าอะไร ต้องการขอเพิ่มเหรอ
<laughs> เพิ่มให้ไหม ได้ไหม
อาจจะคุณผู้ชมคะ เพิ่มแต่คุณผู้ชมให้ทันอีกแค่ร้อยสายได้ไหมคะ
อ่ะ
อ่ะอีกหนึ่งร้อยสายคุณผู้ชมเอาไปลองนะคะ
เร่งเลย
เป็นหนึ่งในหกล้านที่หกนะคะคุณผู้ชมค่ะเอาอย่างนี้นะคะห้ากระปุก
ค่ะ
ห้าพัน จ่ายแค่พันเดียว
จ้ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกหนึ่งร้อยสายเท่านั้นนะคะ หรือ ไลน์ at tel to tel นะคะห้ากระปุกมันคือ ห้าพัน ค่ะ วันนี้จ่ายแค่
อืม
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางก็ฟรีนะคะเอาเหลืออีกหนึ่งร้อยสายในห้องนี้เนี่ยใครใช้สวิสแลบบ้างยกมือสิ
ค่ะ รีบเลย นี่ใช้กันหมดเลยคุณผู้ชม
นี่ไงอันในห้อง control ใครใช้ Swiss Lab ยกมือโอ้โห
ของจริง ของจริง <laughs>
เยอะแยะจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ มันห้าล้านสายได้ห้าล้านห้าล้านกระปุกได้ไม่แปลกเลย
ห้าล้านกระปุกอืม
คุณผู้ชมค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ไลน์ at tel to tel หรือสแกน คิว อาร์ code นะคะ อย่าปล่อยให้คนอื่นนะคะ สวยหล่อสว่างกระจ่างใสล้ำหน้าเราไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมโทรมาค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะหนึ่งออกเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เออ
ได้ห้ากระปุกเลยนะคะ
ห้ากระปุกไปเลยนะคะ นี
ขอบคุณมา
่
กๆค่ะ
ขอบคุณอาตุ๋ยด้วยนะคะ
ยินดีค่ะ
นี่เลยต้องบอกเลยใครโทรมาทันร้อยสายแรกอาจจะได้น้องโบแดงเมื่อกี้นะคะไปเป็นของขวัญด้วย
อ๋อ อันนั้นอีฉันเองค่ะ
<laughs> เดี๋ยวต้องขอส่งเนี่ยส่งคุยไปที่สตูก่อนค่ะ
ขอบคุณนะตุ๋ยขอบคุณคุณขวัญนะครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ห้ากระปุกรับไปเลย
ครับ
หน้าใส หน้าดีกันทุกคนนะครับ กับ Swiss Lab ครับ
อืม
ติดต่อไปได้เลยนะคะ คุณผู้ชมคะต่อไปนี้จะด่าใครโง่เป็นควายนี่จะต้องคิดแล้วคิดอีกนะคะ ควายที่จะให้ดูต่อไปนี้ฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่อง เพราะว่าชาวต่างชาติที่เขาชื่นชอบควายไทยค่ะ เขาเอาพื้นที่บ้านส่วนหนึ่งในอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นทำทำฟาร์มอนุรักษ์ควายไทยค่ะ แล้วด้วยความที่เป็นชาวต่างชาติ ก็เลย speak English กับควาย
ก็สอนมันเป็นภาษาอังกฤษ
แล้วเวลาสัตว์มันอยู่กับคนอ่ะ มันก็จะสื่อมันก็จะฟังเรารู้เรื่อง ทิ้งท้ายด้วยภาพนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ